ธีรพงศ์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านนะฮะแล้วก็น้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกท่านครับ เข้าสู่เวทีการแสดงนกแสนรู้โชว์ เปิดตัวต้อนรับน้องๆครับด้วยเหล่าของฝูงบินนกแก้วมาคอครับที่เดินทางไกลมาจากลุ่มน้ำอเมซอนในแถบทวีปอเมริกาใต้ครับด้านซ้ายมือของพี่มีมีมาคอและรวยโตมาคอนั่นเองฮะ และน้องๆทราบหรือไม่ครับว่านกแก้วมาคอครับเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลของนกปากขอและเสียงร้องของเขานะฮะดังก้องกังวานไปทั่วเวทีโชว์โลกนี้เลยครับ และต่อไปครับพี่จะพาน้องๆไปพบกับนกที่เป็นสัญลักษณ์ของป่าดงดิบครับ นั่นก็คือนกเงือกกาหัง Great Hornbill ออกมาด้วยกันถึงสามตัวฮะชื่อของเขาก็คือน้องลูลูลาล่าแล้วก็ไลลานั่นเองครับผม ลักษณะลำตัวเขานะฮะจะมีสีดำคาดด้วยสีขาวจะงอยปากสีเหลืองอันใหญ่โตครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่าเขาสามารถใช้งานมาได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวมากๆเลย อาหารการกินของเขานะครับจะเป็นผลไม้สุกๆทุกชนิดนั่นเองครับผม แล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และด้านขวามือของพี่ฮะ อีกหนึ่งกลุ่มใหญ่ครับ Great White Pelican บินออกมาอย่างสวยงามด้วยกันนะฮะ ลักษณะตัวเขาจะมีลำตัวที่ใหญ่มากๆเลยฮะ ปากของนั้นยาวมากๆครับ แล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว บ๊ายบาย และ มาถึงช่วงที่สองของการแสดงนะครับ พี่จะพาน้องๆไปพบกับนกที่มีความฉลาดแสนรู้แล้วก็น่ารักนั่นเองฮะ ตัวแรกครับเป็นนกกระตั้วขาวหัวเหลืองอันใหญ่ครับ มีชื่อว่าน้องโลเลอร์
น้องๆจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่วยน้องแอปเปิลก่อนนะช่วยก่อนโอเคขึ้นมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่โรลเลอร์เขาจะมาลีลาการส่งตัวเป็นลูกบาสเกตบอลนั่นเองนะคะ
นั่นเองครับ
แต่ก่อนอื่นค่ะ
เอ้า
รอก่อนฮะมาประจำที่หรือยังฮะประจำที่แล้วค่ะ
พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
โรลเลอร์พร้อมหรือยัง พร้อมยังคะ ไม่พร้อมนะคะมา
เอา
นี่ฮะมาเอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นๆฮะ นี่น้องเขาหัวเราะเยาะแล้วเนี่ยว่า
<laughs>
เออเร็วๆพร้อมนะคะพร้อมนะ
เอ๊ะยังไงเอ่ย
โอ้ my god อ๋อ พี่แอปเปิลพี่แอปเปิลใจเย็นๆฮะ
ตกใจน้องแอปเปิล
อีกหนึ่งรอบนะคะขออีกหนึ่งรอบ ขออีกหนึ่งรอบนะ
พร้อมไหมฮะ
รอบนี้พร้อมแน่นอนฮะมาพร้อมหรือยัง
อ๋อ
ไม่พร้อมนะคะ
อ่ะไม่เป็นไรครับผม เอาไว้ให้น้องโรลเลอร์มาโชว์พรุ่งนี้ดีกว่าฮะโอเคขอเสียงปรบมือกับน้องโรลเลอร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม และต่อไปครับพี่จะพาน้องๆไปพบกับนกที่มีความสามารถในการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองฮะ วันนี้เป็นนกแก้วด้วยตัวมาขอฮะ และพี่ก็จะมีรูปภาพอยู่ทั้งหมดสี่แผ่นป้ายครับผมน้องๆฮะอยากให้เขาสะกดคำว่าอะไรครับเลือกหนึ่งวันเลย อ่าอย่างนี้ฮะเดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามดีกว่าพร้อมกันนะฮะหนึ่ง สองสาม งู
กดไลค์ด้วยนะครับ
โอเคครับงูภาษาอังกฤษ สะกดยังไงฮะภาษาอังกฤษ Snake สะกดยังไงครับ โอ้โหดังสนั่นเวที
Next.
S N A K E ฮะห้าตัวอักษรแล้วก็จะเรียงกันไว้มั่วๆแบบนี้เลยโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับนกน้อยอัจฉริยะของเราดีกว่าฮะน้องอีคิวซัง
อีคิวซังค่ะนะคะมาแก้ตัวนะคะของพี่โลโลนั่นเองมาลุ้นกันค่ะกับตัวอักษรตัวแรกนะคะจะถูกต้องหรือเปล่าไปเลยนะคะ ทำแน่นอนนี้่นะคะจ๋าตัวไหนจ๊ะ
โอ
ตัว S ถูกต้องค่ะไปต่อกับตัวที่สอง
สุดยอด
second letter ว่าจดจดจ้องจ้องนะคิดดีๆหยิบขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งตัวไหนจ๊ะ ตัว N
ว้าว
ตัวที่สามค่ะครึ่งทางแล้วนะมา ตัวอะไรคะตัวที่สาม ตัว A
จิบมาแล้ว
นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นตัว A ตัวที่สี่นะคะ ตัว K
สุดยอดฮะ
มาอีกคือทางพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลย let's go K นะ เออคิดนิดนึงแล้วก็โอ้โห ตัว K และตัวอักษรสุดท้ายของเรานะคะเหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้น The last letter ไปลุ้นกันอีกหนึ่งรอบค่ะไปเลย ตัวสุดท้ายนะคะถูกไม่ถูกมาลุ้นกันแล้วก็หยิบแล้วค่ะ เป็นตัว E
เด็กๆครับช่วยกันทวนอีกหนึ่งรอบครับว่าถูกต้องไหมฮะ S N A K E Snake ถูกต้องครับขอเสียงปรบมือน้อง อี คิว ซั
ขอบคุณค่ะ
ง ขอบคุณครับ และต่อไปถึงช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับ ทุกๆคนแล้วฮะเพราะว่าที่นั้นจะมีนกตัวเล็กๆครับผมบินไปหาถึงฝ่ามือเลยแต่ก่อนอื่นขอผู้ร่วมสนุกเป็น ผู้ปกครองหรือว่าคณะครูอาจารย์ได้ไหมฮะเพราะว่าน้องๆอาจจะตัวเล็กเกินไปผู้ปกครองท่านใดฮะอยากเป็นผู้โชคดีของเราฮะ ยกมือขึ้นมาเลยครับ อ่าได้แล้วฮะคนสวยทางด้านซ้ายมือโอเคครับผมรบกวน ฮัลโหลครับฮัลโหล รบฮัลโหลครับรบรบกวนยืนขึ้นบนที่นั่งฮะ ยืนขึ้นบนที่นั่งตรงข้างหน้าฮะขยับมานิดนึง บนนั้นเลยฮะยืนบนนั้นเลย ยืนบนนั้นเลยครับผม ชั้นนี้ก็ได้ฮะชั้นนี้ก็ได้อ่านั่นแหละฮะนั่นแหละครับโอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ โอเคฮะกติกาของผมนั้นง่ายมากๆเลยเหยียดแขนไปมือออกข้างลำตัวแบบนี้ครับ เอ้า ขอโทษฮะ ลืมบอกไปฮะ การที่จะให้นกของผมบินไปหาต้องมีแบงค์ร้อยสักใบครับผม มีไหมฮะ ไม่มีนกของเราไม่บินไปหานะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลย มีไหมฮะ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย แบงค์พันก็ได้ครับผม <laughs> น้องชอบแบงค์แดงๆครับผมอ่า นั่นแหละฮะ สุดยอดเลยครับผม <laughs> อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะฮะ รบกวน โอเคครับ รับเอาแบงค์ครึ่งหนึ่งครับผม แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง อ่าฮะ เล็กๆ โอเค แล้วก็จับไว้ตรงนี้ฮะ ยืดแขนมาข้างลำตัว นิดนึงฮะ เอียงไปนิดนึง อ่า นั่นแหละครับ โอเค พร้อมแล้วไปพบกับนกน้อยตัวเล็กๆของพี่ดีกว่าครับ เขามีชื่อว่าน้องแบมแบ
น้องแบมแบมมา
ม
กดไลค์ด้วยนะครับแชร์ด้วยนะครับกำลังใจ
แล้วค่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลยแล้วคุณพี่นะคะชื่นชอบในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองค่ะแบมแบมเห็นแบงค์ไหมคะน้องอยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆยกแขนขึ้นนิดนึงโอเคแบมแบมเห็นแบงค์เร็วเดินไปเลยเดินเดินเดินหยิบแบงค์เร็วอ้าว
อ๋อ
อ๋ออ๋อรู้แล้วค่ะแบงค์ร้อยใช่ไหมคะ
แบงค์ร้อยฮะ
แบงค์ร้อยไม่ใช่